ชิญดร.Sopon Pornchokchai นะคะรองประธานสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยมากล่าวต้อนรับและเปิดประชุมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ภาษาไทยแล้วกันนะครับ เรียนมิสเตอร์ ชินยา ฟูจิโมโตะ Deputy General Manager Business Development Department Business Headquarters BREXA Cross Border ท่านวิทยากรท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ผม นาย Sopon Pornchokchai มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มากล่าวต้อนรับและเปิดการสัมมนาในวันนี้ในนามของทางท่านประธานสภาองค์การนายจ้างนะครับ ท่านติดภารกิจสำคัญ ในฐานะรองประธานก็เลยมาแทนนะครับ วันนี้เรามาสัมมนากัน2วันเนี่ยครับในเรื่อง Human Resource Management in the Digital Era เนี่ยนะครับในวันนี้นะครับ ระบบการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของญี่ปุ่นนะครับได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่าเป็นระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพที่สุดแห่งหนึ่งเนี่ยครับและเหมาะกับการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์นะครับหลายประเทศในเอเชียรวมทั้งประเทศไทยเราด้วยครับโดยเฉพาะในประเทศไทยนี้เนี่ยครับมีบริษัทจากประเทศญี่ปุ่นบริษัทชั้นนำจากญี่ปุ่นนะครับมาลงทุนและนำแนวคิดระบบงานต่างๆเนี่ยครับมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับกลไกต่างๆของเราเนี่ยครับอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็กลมกลืนกับวัฒนธรรมองค์กรในประเทศไทยของเราด้วยนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการเช่นนี้มาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับญี่ปุ่นมีการพัฒนาและนำระบบ AI นะครับมาใช้ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งช่วยในการเสริมสร้าง productivity ให้กับองค์กรนะครับทั้งในด้านของการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตครับก็การลดต้นทุนการบริหารทรัพยากรมนุษย์ได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีที่เรามีวิทยากรผู้มีประสบการณ์สูงนะครับเป็นอาจารย์ด้วยนะครับ มาบรรยายให้ความรู้ถ่ายทอด ตรงประเด็นนะครับซึ่งถือเป็นว่าประเทศของเราประเทศไทยของเราเนี่ยครับเป็นประเทศที่มีโอกาสอันดีในงานนี้นะครับรวมทั้งพวกเราจะได้มีโอกาสอัปเดต แนวคิดด้านดิจิทัล AI นะครับในงาน HR ที่มีการเปลี่ยนแปลงในประเทศตลอดจนองค์กรชั้นนำของ ประเทศไทยด้วยนะครับที่จะนำไปใช้ในการเกิดประโยชน์ต่อองค์กร แล้วก็เป็นองค์กรที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติในอนาคตต่อไปนะครับในนามของสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยหรือ ECOT นะครับ Employers Confederation of Thailand นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทางสถาบัน BREXA Cross Border นะครับแล้วก็ Ministry of Health Labor and Welfare ของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่กรุณาให้ความ สนับสนุนในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณท่าน Professor Hamayashi นะครับ Department of Business and Administration Graduate School of Business Administration Kobe University นะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่งนะครับซึ่งท่านจะเป็นวิทยากรทางด้าน HRM จากประเทศญี่ปุ่นนะครับมาถ่ายทอดความรู้และก็ประสบการณ์ให้กับพวกเรานะครับก็เรามี ล่ามแปลอย่างดีด้วยนะครับรับรองได้ความรอบรู้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณวิทยากรของไทยอีก4ท่านนะครับซึ่งล้วนแต่ผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่อง HR โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ท่านมีประสบการณ์ด้าน AI ด้วยนะครับมาร่วมแชร์ประสบการณ์เป็นอย่างดีนะครับในตลอด2วันนี้นะครับแล้วก็ เป็นความเสียสละวิทยากรของเราทั้ง4ท่านแล้วก็จากประเทศญี่ปุ่นด้วยรวมทั้งล่ามของเราด้วยเนี่ยนะครับ กับผมในนามของท่านสภาองค์การนายจ้างซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านประธานสภาองค์การนายจ้างเนี่ยครับมีความเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้นะครับที่ทุกท่านจะได้รับนะครับในการสัมมนาในครั้งนี้นะครับจะนำไปเกิดผลในทางปฏิบัตินะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานพัฒนางานบุคคลในองค์กรของท่านยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ก็บัดนี้ก็เป็นเวลาสมควรแล้วเนี่ยครับจึงขออนุญาตเปิดการสัมมนาและขอให้การสัมมนานี้ประสบความสำเร็จตามเจตนาทุกประการนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณดร.Sopon Pornchokchai เป็นอย่างสูงค่ะและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญมิสเตอร์ ฟูจิโมโตะ ชินยา Deputy General Manager BREXA Cross Border มากล่าวต้อนรับและเปิดงานต่อค่ะ
はじめまして、ブレクサクロスボーダーの藤本と申します。
สวัสดีครับผมชื่อฟูจิโมโตะนะครับมาจากบริษัท BREXA Cross Border จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
本日はご多忙の中、私たちのセミナーにご参加いただき、誠にありがとうございます。
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมในการสัมมนากันในวันนี้นะครับ
弊社は日本の会社で、日本で働く外国人の支援を行っている会社です。
ทางบริษัทของเราเนี่ยครับบริษัท BREXA เนี่ยครับเป็นบริษัทที่เป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการช่วยเหลือชาวต่างชาติที่ไปทำงานอยู่ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
この度、エコット様との共催により、ここタイで神戸大学神林教授による日本の人材マネジメントに関するセミナーを開催できることを大変光栄に思っております。
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้เข้ามาร่วมจัดการสัมมนาในครั้งนี้ร่วมกับ องค์การสภานายจ้างในวันนี้ ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากร มนุษย์ที่ทางอาจารย์คัมบายาชิจากมหาวิทยาลัยโกเบที่จะเป็นผู้บรรยายในวันนี้ครับ
日本とタイは長年にわたり経済、文化の両面で深い関係を築いてまいりました。
ทางประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือ มีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นตั้งแต่สมัยก่อนแต่เดิมมาแล้วตั้งแต่โบราณนานมาแล้วนะครับ
本日のセミナーが両国の人材マネジメントにおける知見の共有と今後の協力関係のさらなる発展につながることを心より願っております。
ก็คือตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะครับก็คือทั้งทางด้านเศรษฐกิจและก็วัฒนธรรมต่างๆนะครับคือทางประเทศไทยและก็ประเทศญี่ปุ่นก็ได้มีความสัมพันธ์ร่วมกันมาเรื่อยๆต่อมาแล้วผมหวังว่าการสัมมนาในครั้งนี้จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้และแนวคิดในการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ของทั้งสองประเทศครับ
本日は日本の企業における人材育成、働き方改革、組織文化などさまざまなテーマについてご紹介いたします。
และจะทำให้เกิดความร่วมมือซึ่งกันและกันอันแน่นแฟ้นต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็หัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้ก็มีหลากหลายนะครับก็คือเช่นเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การปฏิรูปวิธีการทำงานแล้วก็วัฒนธรรมองค์กรของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
皆様にとって実り多い学びと新たな気づきの機会となれば幸いです。
ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้ทุกท่านได้รับความรู้ หลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นและจะเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ทุกท่านได้ฉุกคิดถึงสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นมาได้จากการฟังบรรยายในวันนี้นะครับ
最後になりましたが、本日のセミナー開催にあたり、多大なるご支援とご協力を賜りましたエコットの皆様に心より感謝申し上げます。
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง องค์การสภานายจ้างนะครับที่แล้วก็ทุกคนทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ ให้การช่วยเหลือถึงทำให้เกิดการสัมมนาในครั้งนี้ขึ้นมาได้นะครับ
また本日ご参加いただきました皆様にも深く感謝申し上げます。
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ที่มากันในวันนี้ ที่ให้ความสนใจ มาเข้าร่วมในการสัมมนาในวันนี้นะครับ
皆様のご関心とご参加が本セミナーを実りあるものにしてくださいました。
ก็ผม อย่างยิ่งว่าต่อไปสายสัมพันธ์อันดีกับทุกท่านที่เกิดขึ้นกันในวันนี้นะครับก็จะคงอยู่ต่อไปและจะทำให้เกิดโอกาสที่จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนและการเรียนรู้ร่วมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
今後とも皆様とのご縁を大切にし、より良い交流と学びの機会を共に築いてまいりたいと思っております。
ก็คือเขาขอขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนมาร่วมกันเข้ามาร่วมกันสัมมนามาฟังเราสัมมนากันในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ。
ขอขอบพระคุณมิสเตอร์ ฟูจิโมโตะชินยาเป็นอย่างสูงค่ะ หลังจากนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกก่อนที่จะ